สวัสดีครับ ผมเหน่งเทียนหลงเหลานะครับ วันนี้ก็ วันหยุดวันนี้ปิดร้าน เอ่อ เมื่อวานซืนนะครับ ก็ได้คุยกับคุณสมบัติพิบูลซึ่งดูคลิปวิดีโอของผมแล้วเนี่ย แล้วก็ไปทำจากคนที่อยากจะเลิกเล่น นะครับ ท้อนะครับเพราะยิงมานานก็ไม่โดนเลย แล้วก็พอไปดูคลิปของผมคลิปที่สี่คลิปที่หก เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ล่าสุดให้ผมผมให้เขาไปดูคลิปที่สิบเจ็ดเอาแบบละเอียด นะครับ แล้วก็ส่งเขาก็ส่งการบ้านผมนะผมบอกมันไม่จำเป็นต้องส่งหรอก แล้วก็ไม่ต้องเรียกผมอาจารย์นะครับ ผมแค่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง นะครับ อยากให้ทุกคนยิงได้สนุก เขาก็ยิงมาให้ดูสิบนัดโดนไปเก้านัด เขามีกำลังใจที่มากขึ้น แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นของเขาคือเอ่อสถานที่เขาค่อนข้างจะแคบ มีแค่ห้าเมตรเท่านั้นเอง ทีนี้เขาก็ไม่สามารถฝึกระยะไกลได้อ่ะวันนี้ผมก็เลยจะมาพิสูจน์อีกในว่ามีปัญหามา เราพิสูจน์ให้เห็นว่าห้าเมตรนะครับ มีที่ห้าเมตร แต่สามารถยิงเป้าในระยะสิบเมตรทำได้ยังไงนะครับ ก็แค่ลดเป้า ทีนี้ลดเป้าขนาดไหนไม่รู้อ่ะงั้นเรามาลองดูนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับกล้องเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีการเทคนิคการซ้อมนะที่ผมซ้อมนะครับ ฝึกความแม่นยำนะครับ ในระยะใกล้ๆเนี่ยแหละ แต่เหมือนเรายิงในระยะสิบเมตรเลย ดีไหมฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนะ อันนี้ที่เขายิงนะฮะก็คือระยะห้าเมตร ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือเป้าสี่เซน เดี๋ยวดูก่อน ผมมาเปรียบเทียบให้ดู นี่คือเป้าสี่เซนนะ นะครับ ถ้าคนที่มีในระยะ ที่ พื้นที่ที่จำกัด ซึ่งก่อนหน้านั้นผมฝึก ผมก็ฝึกในระยะห้าเมตรเนี่ยแหละ แต่ผมต้องแข่งสิบสองเมตร นะครับ แล้วผมไม่มีพื้นที่เพราะผมฝึกแค่ห้าเมตร ทีนี้ผมก็เลย เมื่อคุณสมบัติพิบูลเขามีมีมีคำถามมา ผมก็แก้แก้แก้ให้ผม อันนี้คือเป้าสามเซนนะ ให้ดูตัวนี้แล้วกัน ส่วนนี้คือเป้าสองเซน นะครับ เดี๋ยวไปดูระยะไกลเลย เปรียบเทียบกันดู เอาแบบเห็นจัดๆ ตอนนี้ผมมาอีกเท่าตัวหนึ่งคือระยะห้าเมตรเหมือนกัน สังเกตเป้าไหมครับ เป้าเป้าสามเซนกับเป้าสี่เซนที่อยู่ข้างหลัง ใกล้เคียงกันไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยิงในระยะห้าเมตร แต่คุณใช้เป้าสามเซนเหมือนเหมือนกับคุณได้ยิงในระยะที่ สิบเมตร แต่ถ้าเกิดคุณยิงเป้าสองเซนนะ มันจะเล็กไหมเล็กลงไปอีก เท่ากับคุณยิงไกลขึ้นอีกเห็นไหมฮะ นะครับ อันนี้คือเอ่อที่ผมฝึกนะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยยิงในบ้านไม่มีพื้นที่ไม่มีพื้นที่หรือพื้นที่จำกัด หมดปัญหาลดขนาดเป้าเอา นะครับ ลดขนาดเป้าเอา แล้วเอ่อเวลายิงเนี่ยคุณก็เหมือนคุณได้ยิงในระยะไกลขึ้นนะครับเหมือนที่ผมฝึกนะครับ ผมก็จะฝึกแบบนี้ นะครับ ดูขนาดเป้าเมื่อกี้ที่ผมบอกให้ดูขนาดเป้าตัวนี้ กับเป้าข้างหลัง ขนาดอัตราส่วนมันพอไกลขึ้นตัวนี้เราจะชัดใช่ไหมฮะแต่ตัวนั้นมันจะเริ่มเล็กลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราแขวนเป้าสามเซนเข้าไปปุ๊บ นะฮะแต่เราไปยืนในระยะห้าเมตรเหมือนกันมันจะกลายเป็นเหมือนกับเรายิงเป้าสี่เซนในระยะสิบเมตร อันนี้แก้ปัญหาของคุณพิบูลได้เรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมมี วิธีซ้อมแบบของผม เอามาให้ลองไปซ้อมกัน อุปกรณ์ง่ายๆที่เราหาได้ที่บ้าน อันนี้ไม่ได้โชว์ว่าแม่นหรือไม่แม่นนะแต่วันนี้เป็นการซ้อมซึ่งผมก็ไม่รู้ผมจะยิงได้กี่ลูก นะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะยิงได้กี่ลูก โอเค นี่คือลูกดิน นะครับสิบมิล สามลูก นะครับสิบมิลสามลูกลมแกว่งหน่อยจะยิงยากนิดนึงผมเอากระดาษกาวแปะ ลมมันลมมันตีแกว่งหน่อย นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ลูกเหล็กนะครับลูกเหล็กแปดมิล ยิงในระยะเอ่อห้าเมตรแต่ห้าเมตรยิงอย่างนี้ก็น่าจะสิบกว่าเมตรแหละ นะครับ แล้วโดนแล้วมันแตกแล้วมันได้อารมณ์ feel ตรงไหนคือพอมันโดนแล้วฝุ่นมันกระจาย อันนี้คือแรกๆที่ผมซ้อมเลยแต่ผมต้องบอกก่อนผมซ้อมตอนแรกเนี่ยสามสิบนัดโดนนัดเดียวโอ้โหดีใจแทบตายเลย นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะลองลองลองมานั่นดู นะครับโดนไม่โดนไม่เป็นไรนะไลฟ์สดเลยไม่มีการซ้อม อยากจะหาเทคนิคให้เพื่อนๆไปไปซ้อมเล่นกันครับจะได้ไม่เบื่อนะครับไม่ใช่จะยิงกับเป้าหรืออะไรแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่จริงๆผมแนะนำขอให้เป็นเป้ากระดาษนะเพราะเราจะได้รู้ทิศทางการวิ่งของลูก นะฮะเห็นเป้าเนอะ สามลูก แต่ผมไม่รู้ผมจะยิงได้กี่นัดนะโชคดีอาจจะสามเลยแต่ถ้าโชคไม่ดีสามสิบนัด <laughs> รอดูแล้วกัน โอ้ยผมกับ ระยะห้าเมตรนั่ง ยิงหลบหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกรอบพัง ผมจะยิงตั้งแต่ข้างนี้ก่อนนะ ได้ ยิงไม่โดนขอบ เฉียงไปนิดนึง บอกแล้วนะครับว่ามันยากนะครับผมจะลองยิงให้หมดแต่ไม่รู้ได้กี่ลูกที่สองนะ สามละ แป๊บหนึ่งเนื่องจากยิงแล้วมันโดนผ้าแล้วมันกระเด้งออกขอลดนิดหนึ่ง ขอลดนิดหนึ่ง ยิงแล้วโดนผ้ามันมันกระเด้งออกมาพอดีผมมีผ้ากันกันกันกระแทก โอเคนะ นั่งให้ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับกระแทกเพราะว่าต้องหลบนะครับหลบเสา ไปแล้วหนึ่ง สอง ได้ หมดแล้วครับ กาวมันเหนียว โดนหัวกาว ก็เรียบร้อยครับ นะลองไปฝึกกันนะครับง่ายๆไม่ยากครับคิดว่าเราทำได้ก็ทำได้ ถ้ายืนมันไม่ค่อยถนัดเพราะว่าผมต้องหลบหลบมุมตรงเนี้ยเนี่ย เพื่อให้ยิงแล้วมันต้องหลบเข้ามาตรงนี้แล้วกี้นี่ติดผ้าเล่นเอาโดนเหล็กอย่างเดียวเลยเหล็กข้างใน เพราะว่ามุมมุมที่ลูกกระสุนมามันโดนเหล็กกระเด็นกระเด็นออกมาเต็มไปหมด โอเคนะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะฮะ แล้วก็คนที่มีพื้นที่การยิงค่อนข้างจะน้อยเนี่ยเราก็อย่างที่บอกลดขนาดเป้าครับ เอ่อแต่ถ้าเป็นมือใหม่ผมไม่อยากให้ใช้เป้าเลยนะฮะ ไม่ใช่ใช้เป้าแขวนถ้าอยากให้ใช้เป้ากระดาษจนคุ้นชินก่อนถึงแม้เราจะเป็นเอ่อเล่นมานานแล้วเนี่ยเอ่อก็จะมีบ่อยครั้งมากที่ผมใช้เป้ากระดาษ นะครับซ้อมยิงเป้ากระดาษบ่อยๆเราจะเห็นทิศทางลูกแล้วเราจะแก้มันได้เพราะว่าบางทีถ้าเป้าแขวนเราเห็นทิศทางลูกเนี่ย มันอันนี้เราลูกนี้เห็นลูกที่สองเห็นพอลูกสามสี่ห้าจำไม่ได้แล้ว จำลูกแรกไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นเป้ากระดาษเราจะมาวิเคราะห์ตัวเองว่าเออเราอ่ะยิงแล้วตกไปทางสามนาฬิกานะหกนาฬิกานะเก้านาฬิกาสิบสองนาฬิกาเราจะได้แก้มันได้นะครับก็ลองดูนะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆมีปัญหามาผมตอบให้ ทดลองให้เห็น โอเคนะครับสวัสดีครับผม